พี่ทุกท่านครับ มาแล้วเด็กน้อยค่อยหนีเที่ยว เกะมาแล้ว เร็ว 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 มา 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 กินขนมนี่ ฮะ กินไหมขนมเนี่ย เรียกนางมากินขนมก่อน กินเป็นปะเนี่ย ลองดู เอา มาขุดหยังอยู่นี่เด้อเนี่ย นางออกหนีเที่ยวนั่นนี่ หมาแฮงหลายอยู่ ระวังหมาเด้อเนี่ย เดี๋ยวไปกินดีๆ ขนมน่ะแหม อยู่ขาน่ะแหม เห็นมั้ยน่ะ เจอมั้ยน่ะ อยู่ขาน่ะแหม ขาเจ้าของน่ะแหม เห็นมั้ยน่ะ ก็กินแล้วขอว่างหันน่ะ ไปไสมาอีกแล้ว นี่ นางมาออกมาสำรวจ ดูแล้วนางก็จะหาข้าวกิน ขอข้าวกินนะ ไอ้นี่แม่ขนมเจ้าของแม่ นี่แม่ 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 เห็นมั้ยเนี่ย ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 นั่งรอก่อน ออกมาหาสำรวจนะ ไปอยู่กับแมวแล้ว เห็นมั้ยปุ่นนะ นะ นางอยู่กับแมว เล่นกับแมวนะมันนะ โอ้ ขี้ดื้อคัก ปุ่นนะ เดี๋ยวรอวันหยุดก่อน เดี๋ยวจะล้อมรั้วให้นางอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนางจะออกมาเล่นข้างนอกเวลาเราไม่อยู่ <coughs> หมามันเยอะ มีทั้งหมาบ้านอื่นมาอยู่แถวนี้เต็มเลย นางจะมาป้วนเปี้ยนอยู่ใต้ป่าแถวนี้นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่คือความสุขของนางไป นี่เด็กๆของเราก็นี่ มาพุ่นนะ เอา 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 อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวต้มข้าวอยู่ ข้าวยังไม่เย็น กินรองท้องไปก่อน จะออกไปไหน อย่าออกมาเด้อ เวลาบ่อยู่บ้านนะ เห็นบ่ หมาแฮงหลาย เดี๋ยวหมาเขาสิขบหัวเอาเด้ เอาพุ่นนะ โอ้ย ขี้ดื้อคัก ไป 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 ถอย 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 ถอยแม่ ถอยแม่ ขอข้าวกินนะนี่ หิวข้าวนาง ว่างั้นก็ให้กินแล้ว บ้านนี้หิวอีกแล้ว ไปเลย ไปหลังบ้านเลย ไปบ้านเจ้าของอยู่ไส บ้านอยู่ไส บ้านเจ้าของน่ะ ไป ยัง ไปเลย บ้านอยู่ไส ไปเดี๋ยวนี้ ไปเร็วๆ ต้องฝึกนางไว้ก่อน ไปแม่ บ้านอยู่ไส ไปเข้าคอกเดี๋ยวนี้ ไปเร็ว เร็ว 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 โอ้ หิว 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 เพื่อนนางมาอีกคนแล้วพุ่นนะ เอา มาเบิ่งดู เจอกันจะเป็นจะได เอา เห็นไหมเนี่ย เอา พ้อกันจะเป็นจังไดนั่น โอ้ ย่าน แมวกลัว แต่ไม่กลัวหรอก นางเล่นกันอยู่หลังบ้านอยู่ เห็นไหมเนี่ย ไปเล่นกัน สามสี่คนเพิ่นนะ มาเนี่ย ออกไปไกลเด้อ เดี๋ยวต้องไปต้อนนางก่อน เดี๋ยวนางจะออกไปไกล เนี่ย ต้องหาหญ้าไล่นางก่อน ไม่งั้นนางจะออกไปไกล ไปไกล เดี๋ยวคนเห็นนึกว่าเป็นหมูป่าอีก เดี๋ยวเพิ่นจะขบหัวเอา เอา ไปเล่นกับแมวละบาดเนี่ย เอา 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 หยอกกันละบาดเนี่ย ม่วนกุ๊บละบาดเนี่ย เอา มาละ มาเล่นกับแมวละ เอา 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 โอ้ เอา หยอกกันละบาดเนี่ย เอา เล่นกัน เอา นี่แส้ เห็นบ่เนี่ย แส้ได้นี่ นี่ไม้เรียวนี่ เห็นไหมนี่ ต้องหาอะไรมาล้อมแล้ว หมาเยอะ หมาบ้านอื่นมา หมาบ้านเจ้าของบ่ปานใดเด้ หมาบ้านอื่นมา มา เดี๋ยวเห็นก็สิว่า โอ้ย หมูป่าตัวนี้ มึงกันนะ ไปไหนละ ดูพฤติกรรมของนางก่อนดิ พุ่นน่ะ สำรวจ โอเค ไปแล้วพี่ๆ ให้นางเดินเล่นก่อน เดี๋ยวจะต้อนนางเข้าคอก หุงข้าวให้นางก่อนเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย